มาเดินตลาดกับพี่เล็กค่ะ ทุกท่านหลังหวยออก เดินตลาดกันนะคะ หลังหวยออกเราจะกินอะไรดี น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้นะ กินน้ำเต้าหู้ดีไหม กินน้ำเต้าหู้ดีกว่า เดี๋ยวค่อยมาซื้อ กินอะไรดีทุกท่านหลังหวยออก หลังหวยออกหิวข้าวแล้วนะคะ อุ้ยคนเยอะมากเลย คนเยอะนะคะทุกท่าน กินอะไรดี หมูทอด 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 หรือว่าตำส้ม ตำข้าวโพด ตำตีนไก่นะคะทุกท่าน กินอะไรดี มาเดินตลาดกับพี่เล็กนะคะ คนเยอะ คนเยอะ ไข่ยัดไส้ กินไข่ยัดไส้ ชูชิ กินอะไรดีเนาะ คนเยอะนะคะทุกท่าน ตลาดร้อยสามเก้านะคะ นวมินทร์ร้อยสามสิบเก้า ขนมหวาน กินขนมหวาน กินอะไรดีเนาะ กินอะไรดีนะคะทุกท่าน อันนี้คือหอยแครงนะคะ โลละสองร้อย อืม โลละสองร้อยนะคะ น้ำจิ้มอร่อย อันนี้หมูต้ม อันนี้น้ำพริกนะคะทุกท่าน น้ำพริกตำตำน้ำพริก อ๋อ อันนี้ข้าวเม่า ข้าวต้ม ข้าวต้มหัวงอก ข้าวต้มหัวงอกหัวดำ ไข่เต่า ดูเขาเขย่า ไข่เต่า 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 อืม ไข่เต่า ไข่เต่า เดี๋ยวซื้อไข่เต่าดีกว่า เอาไข่เต่ายี่สิบบาท
ยัง มาพูดวันเสาร์อาทิตย์อะหรือออกมาด้วยกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่หยุดไม่หย่อนเลย เอามาเลยทำแต่งาน
เอาแล้ว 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 หาตังค์ไม่ได้
บ้านยังว่างห้อง
เดี๋ยวลูก เดี๋ยวแป๊บนึง วางไว้ก่อน วางไว้ก่อน เดี๋ยวป้าหาตังค์ก่อน
มีแล้วอ่ะ
อ้าว ซื้อไข่เต่านะคะทุกท่าน นี่ ดูเขาทอด ไข่หงส์ไข่หงส์ ไข่หงส์ไข่หงส์ ไปทางไหนดีล่ะ อันนี้แคบหมู แคบหมูกระจก หมูกระจก หมูกระจก อันนี้คือ เกี๊ยวต้ม กินอะไรดีคะทุกท่านจ๋า ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วใกล้แล้ว กระดูกไก่อ่อน เอาอะไรดี ยำยำยำก็มี อูปลาทูหอม ปลาทูมัน ปลาทูมันปลาหมึก ปลาทูมันปลาหมึกนะคะ กินอะไร หอยลายถุงละโล หอยลายถุงละโล ถุงละโล ถุงละโลนะคะทุกท่าน ไข่ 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 ขอบคุณนะคะทุกท่าน ขอบคุณนะคะทุกท่านจ๋ามาเดินตลาดกับพี่เล็กนะคะ ขอบคุณค่ะ